สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับป๊อปคอร์นนะวันนี้ก็มาในเกม แวมไพร์นะทุกคนมาในเกมแวมไพร์เกมที่ทุกคนไม่ค่อยเล่นกันนะ แต่ว่าส่วนตัวนี้ก็คือเล่นครั้งที่สามแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้แวมไพร์นะพกทุนมาที่เท่าไหร่ โอเคปะ พกทุนมาที่เท่าไหร่ อ่าจุกปะล่าจุกปะล่า โอเคปะ จุกปะล่าขอ ขอ bet ห้าสิบสักสามสิบหมุนก่อนนะทุกคน เดี๋ยวมาเพิ่มให้ เดี๋ยวว่ามาแล้วอะ ขออนุญาตกินน้ำแป๊บนึง อย่าว่า ทุนห้าหมื่นนะ อย่าว่า <laughs> อยู่ที่ bet หรือเปล่า เอาจริง เอาจริง ทุกคนมันจะสามสิบหมุนแล้วนะ มันยังไม่แตกเลยอะ มันยังไม่แตกเลยอะ อะไรอะ เอ้าเขาเขาเข้า future ตอนไหนอะ เขาตั้งให้หรอ ไม่มาเลยทุกคน เอาจริง แตกน้อยมาก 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 โอ้ สามสิบเลยปะ ถ้าไม่แตกก็จะไปแล้วนะ <laughs> เอาจริงก็เสียดายนะ ห้าหมื่นนะ เอาจริง ก็วันนี้พกทุนมาจุกๆที่ห้าหมื่นบาท เออ เล่นเกมนี้เป็นครั้งที่สามนะทุกคนเหมือนเดิมเลยสำหรับคำเตือนนะคะ คลิปนี้ก็สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเนาะ เออ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะคะ นะคะ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วย อ่ะทุกคนเขายังไม่แตก นี่ไง rune scatter แล้ว โอ้ย มาแล้วเป็นที่เรียบร้อย มาแล้วนะทุกคนสำหรับ scatter ขอตัวแพงๆ โอ้โห ตัวนี้มันไม่แพงใช่ปะ มันต้องสามตัวปะทุกคน อืม สองพัน เออ เพิ่งเห็นแตกนี่แหละ กลัวเปลี่ยนเบ็ดหนีหรือเปล่า กลัวเปลี่ยนเบ็ดหนีหรือเปล่า ก็เลยแตกอ่ะ ฟรีในฟรีเปล่า อือหือ วังเวงนะคน เอาจริงเล่นเกมนี้ก็วังเวงอยู่นะ วังเวงอยู่นะ อืม เต็มช่อง โอ้โห ทุกคนเกินไปไหมอะ ทำอะไรลงไปจ๊ะ ทำอะไรลงไปจ๊ะ เมื่อกี้ เต็มช่องนะ เต็มช่องนะ เอ เต็มช่องนะ เมื่อกี้ เอ เต็มช่องนะ เออ เอาไง ทุกคนเมื่อกี้สวยอยู่นะ เต็มช่องเลย ไม่เคยได้แบบนี้สักทีอะ น่าจะได้ครั้งแรก น่าจะได้ครั้งแรกนะ สำหรับ อุ๊ย ตัวแพงมาด้วยอะ อุ๊ย ตื่นเต้นนะ เมื่อกี้เอเต็มช่องยังหมื่นเลย ถ้าเป็นตัวนี้มันจะเท่าไหร่อะทุกคน ถ้าตัวนี้เต็มช่องน่าจะแพงนะ เอาจริง ฟรีในฟรีเปล่า อุ๊ยจริง ฟรีในฟรี หมุนอีกสิหมุนเออไปดี เป็นไงล่ะ <laughs> เป็นไงล่ะ ก็บอกมันไม่ปังอ่ะ ก็บอกเขาไม่ปังไง จะน่ะจะเต็มให้เลย เอาแล้วตัวนี้ไม่ได้เหรอ อ๋อ กำลังจะว่า ลายมันดูงงๆนะทุกคน แต่เวลามันแตกมันก็แตกเยอะนะ เอาจริง ห้าร้อย ฟรีในฟรีนะทุกคนเมื่อกี้ อ๋อ สวยครับ โอ้ สวย สองพันบาท รับไปจุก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 อ่า ใครที่อยากจะตามคลิกลิงก์ได้คอมเมนต์ได้เลยด่วนๆนะจ๊ะ คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยด่วนๆนะ เออ ใครที่อยากให้เล่นเกมอะไรให้ดูคอมเมนต์ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวมาเล่นให้ดูทุกเกมเลยเนาะ เดี๋ยวมาเล่นให้ดูทุกเกมเลย ก็แตกไปที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท โอ้โห แม่ขอเพิ่มเบ็ดนะ แล้วจะไปไม่ แล้วจะไปละ ขอสิบหมุนแล้วจะไปแล้ว โอเคปะ โอ้โห จุกจุก จุกจุกเป็นไร เข้า scatter ไปแล้วไปที่รอขอแพงแพงโอ้โหทุกคน ไม่ค่อยแพงอ่ะ อืม ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะ ใครที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้ก็เข้ามารับชมรับฟังกันได้นะแม่ ว่ามันปังหรือเปล่า สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า โอเค เข้าอีกแล้วเหรอ โอเค เข้าอีกแล้ว ขอเทอร์โบไปเลยด่วนๆ แต่ก็จะไปแล้วนะทุกคน ขอตัวแพงๆ เนี่ย เออีกแล้ว เอมันไม่ค่อยแพงปะ อยากให้เล่นเกมอะไรก็บอกนะทุกคน เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดู อย่าว่าเธอแจกฉันแค่สองร้อยหรอ นึกว่าจะแจกแค่สองร้อยนะแม่ หมดอีกแล้ว อ่ะ จะไปแล้วนะทุกคน จะไปแล้ว จะไปแล้ว โอ้โห เต็มช่อง สองหมื่นห้า ทุกคนทำไมแตกช่องมันเยอะกว่าฟิวเจอร์อะ ถามจริง ถามจริงนะ โอ้แม่ เอ้า เราได้ scatter ด้วยนะ เราได้ scatter ด้วยนะ อุ้ยตัวแพงอะ ได้ตัวแพงด้วยอะทุกคน พี่เพิ่งเคยได้นะเนี่ย เพิ่งเคยได้ตัวแพงนะเนี่ย โอ้โห สองหมื่นห้า จุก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  เพิ่งเคยได้ตัวนี้นะทุกคน ตัวนี้น่าจะแพงมากเลยนะ ใครที่อยากจะตามก็คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลย เดี๋ยวจบนี้ก็จะไปแล้วนะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป๊อปคอร์นด้วยนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าเกมหน้านะคะ อย่าว่าฟรีในฟรีเหอะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าเกมหน้า ก็มาอัปเดตคลิปให้ดูทุกวันวันละ สองสาม คลิปช่วงเวลาเย็นๆนะคะ เข้ามารับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงได้เนาะ โอ้โห สวยมาก ดอกเมื่อกี้ ไม่ ไม่เคยได้ตัวแพงเลยนะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปเกมหน้ากันเลยดีกว่าเนาะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ